โอ้ยโอ้ยจะล้มจะล้มโอ้ยบินขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดีครับวันนี้ผมจะไปแต่งรถคันนี้นะครับซึ่งรถคันนี้เดิมๆเนี่ยเป็นเครื่อง Honda นะครับแต่ตอนนี้ ผมเอามอเตอร์มาใส่แต่ผมใส่ไปนานแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปทำคลิปนะครับไม่ว่าเออจะมีเคยมีคลิปหลุดออกมาว่าเอ้ยผมไปวิ่งเล่นวิ่งเล่นแต่ไม่เคยวัดความเร็วนะครับแต่ตอนนั้นคือ ยังไม่ได้ทำสมบูรณ์ตอนนี้กะว่า จะเก็บงานให้เสร็จแล้วสมบูรณ์แล้วไปวิ่งถนนดูว่ามันจะวิ่งเร็วเท่าไหร่นะครับเดิมๆเนี่ยเครื่องมันเป็น Honda หกจุดห้า นะครับ หกจุดห้า แรงก็วิ่งอยู่ประมาณ ห้าหกสิบ นะทำได้แล้วอยู่ที่เราไล่สเตอร์ดีๆนะครับสเตอร์ตอนนี้ถ้าผมเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ผมใช้ มอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับหนึ่งพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับใช้สเตอร์หน้าอยู่ สิบสาม สเตอร์หลังอยู่ สามสิบแปด บอกก่อนนะเผื่อคนเล่นนะมีคนถามหลายคนเรื่องสเตอร์มากเลยแต่ไอตัวตั้งสเตอร์เนี่ย ที่ผมใส่เนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามันมันดีหรือเปล่าเพราะรู้สึกว่า มันก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันหนืดมันหนักมอเตอร์ไปรู้สึกบางทีเสียงมันดังตอนก่อนที่จะมีตัวตั้งสเตอร์นี่มันเงียบฝ่าพอใส่ตัวตั้งสเตอร์ไปปุ๊บ เสียงโซ่มันดังขึ้นเยอะ มันดังเสียงโซ่ไม่ได้ยินเสียงรถเลยไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์เหมือนกันนะครับแบตเตอรี่ที่ผมใช้ก็เป็นตัว ไมโครวัตต์สิบห้าแอมป์แต่อันนี้ใช้แค่ยี่สิบเซลล์นะครับเพราะว่าไม่อยากเบ่งไปยี่สิบเอ็ดหนึ่งเลยเพราะว่าหนึ่งมอเตอร์ตัวที่ผมใช้เนี่ยมันสี่สิบแปดโวลต์ไงผมไม่อยากดันไปเจ็ดสิบสองแช่นานนะเพราะว่ามอเตอร์มันจะร้อนเพราะตอนแรกเนี่ย ที่ผมไม่ได้ทำคลิปต่อเพราะว่าใส่แบตเตอรี่เบสเซลล์นี่แหละแต่พอวิ่งวิ่งไปบ่อยๆปุ๊บมอเตอร์ไม่ได้พังนะ Hall sensor มันเสียก็เลยดูดูไปแล้วเดี๋ยวแม่เหล็กมันจะเสื่อมด้วยเพราะว่าเราไปบีบมาให้มันวิ่งเร็วเยอะนะครับนานๆแล้วมอเตอร์มันร้อนแม่เหล็กมันอาจจะเสื่อมนะครับรถก็ เป็นรถ ที่แต่งมาสำเร็จรูปนะครับ น้องผมเขาแต่งใส่เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนไฟหน้ามาแต่มันเก่าแล้วนะครับแต่เอาไปแต่งเล่นๆดูด้วยความเร็วมันเท่าไหร่จะไปเทียบกับพวกรถ Honda ดูนะว่าใส่เครื่อง Honda แล้วเปลี่ยนมาเป็นมอเตอร์เนี่ยเออมันจะวิ่งยังไงเครื่องเกษตร Honda หกจุดห้า นะ จี เอ็กซ์ อ่าหนึ่งหกศูนย์นะครับ จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ จี เอ็กซ์ นะฮะ จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ แต่อันนี้โครงอันนี้เขาจะแปลงมันนิดหน่อยแต่เดี๋ยวผมต้องขยับมอเตอร์นิดหน่อยเพื่อจะให้กล่องกับแบตเตอรี่มาอยู่ตรงนี้นะครับด้านบนนี่ปกติผมวางแบตเตอรี่ไว้ด้านบนรอบนี้ผมกะจะทำให้สวยและดูดีขึ้นนะครับโอเค เดี๋ยวไปลองโมกันเลย ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเหลือเดินสายเรื่องระบบไฟหน้านะครับแล้วก็สวิตช์ ต่างๆนะครับแล้วก็ตัวมือบิดนะครับก็เสร็จแล้วตอนนี้ติดตั้งมอเตอร์เนี่ยเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับตอนนี้ผมอาจจะพ่นสีดำๆไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำสีสีเหลืองเพราะว่าผมลองดูก่อนนะครับก็ตัวกล่องก็ใช้เป็นโมทอยหนึ่งร้อยอย่างที่คุยนะครับแล้วก็เพิ่มตัว ดี ซี to ดี ซี สิบสอง โวลต์ขึ้นมาเพราะว่าใช้ไฟหน้าเป็น สิบสอง โวลต์นะครับระบบไฟข้างหน้า สิบสอง โวลต์เราไม่อยากจะไป ใช้แบตเตอรี่แยกหรืออะไรนะครับ ตัวมอเตอร์อาจจะเปลี่ยนแปลงการยึดนิดหน่อยตอนแรกมอเตอร์ยึดอยู่ตรงนี้แบตเตอรี่นี่วางด้านบนผมกะว่าจะให้มันอยู่ในเคสเดียวกันเลย นะครับจะง่ายกว่านะครับเอาดูโดยรอบก่อน เคยทำไปแล้วทีนี่ดัดแปลงเพิ่มนะครับส่วนตัว ดึงโซ่เห็นไหมผมใส่อย่างนี้เลย นะครับ อ่าใส่ดึงโซ่อย่างนี้เพราะว่ามันไม่อย่างนั้นถ้าผมไม่ใส่มันก็ เหมือนจะโซ่มันจะตึงเกินไปนะครับตอนแรกจะถอดออก ถอดออกพอ รถตัวนี้มันตั้งโซ่ไม่ได้เห็นไหมข้างหลังกับตรงมอเตอร์ตอนแรกผมจะทำมอเตอร์เลื่อน แต่ว่าไอ้แผ่นที่ทนยึดมอเตอร์เนี่ยผมทันทำเป็นต้องเชื่อมผมก็เลยเชื่อมติดไปก่อนนะครับเพราะว่า มัน ดูแล้วมันจะค่อนข้างยุ่งยากครับผมมานั่งมัวสไลด์อยู่ผมก็เลยใส่ตัวตั้งโซ่ไปเลยเลยจบนะครับง่ายดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวก็ใส่แบตเตอรี่นิดนึงก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็ได้ลองนะครับ มันเคยลองไปแล้วนะครับตอนนั้นมันไม่เคยวัดความเร็วแต่ตอนนี้ลองคือแต่เราจะลองวัดความเร็วดูว่ามอเตอร์แค่พันวัตต์เจ็ดสิบสองโวลต์ครับกล่อง อี เอ็ม ร้อยมันจะวิ่งจักเท่าไหร่นะครับ <laughs> ดูดูดู อ่าอันนี้เป็นสองคันเล็กนะครับสองคันอันตรายจริงๆมีอีกคันนึงแต่ไม่ได้ยกมาเต็มรถซะก่อนนะครับอันนี้เป็นแบตยี่สิบเซลล์เจ็ดสิบสองนะครับมอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์กล่อง อี เอ็ม อ่าโวทอยหนึ่งร้อยนะครับแค่ลองก่อนเดี๋ยวค่อยไปยึดระบบอีกทีหนึ่งเพราะวันนี้ผมกะมาจูนดูก่อนว่ามันจะได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ อ่า พอขี่ได้อยู่ถนนกำลังดี
ได้แล้วพี่เมื่อกี้ฝนมันลงเม็ดเนี่ย
เออกำลังลื่นกำลังลื่นนี่แหละกำลังดีกำลังสเก็ตเลย
กำลัง กำลังลื่นไกล
เออ สไลด์ล้มไม่เจ็บ <laughs> ประมาณนั้น <laughs> สไลด์หรือล้มนี่นิ่มเลยนิ่มนิ่ม อ่า เสียบปลั๊กจะแลบเล็กน้อย เพราะจริงๆเราต้องทำไอ้นี่ไปบ้าง แต่กล่องตัวนี้ อ่านั่นแหละเพราะมันไป ดี ซี มันมี ดี ซี to ดี ซี มันล้างไฟออก อ่าเดี๋ยวตั้ง จี พี เอส ก่อนแป๊บหนึ่งครับ
นี่ถ้ากระตุกก็ยกนะเขาไม่ไม่ได้ล็อกล้อ
โอเค นะครับ เอาล่ะ
ที่เปิด
เกียร์อ๋อเกียร์เดียวใช่ไหม
สตาร์ท
สามเกียร์
อ่ามีสามเกียร์บอกเกียร์ก่อนเดี๋ยว
แต่ข้างล่างเนี่ยปิดเปิด
อืม
เดี๋ยวไม่รู้เกียร์ อ่า โอเค นะครับ เสือพร้อมเท <laughs> จะบอกก่อนว่ากลไกรถคันนี้เป็นการทดลองอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเสือกิ้งเสือกิ้ง อ่าเอาไปเลยโถ ดูด้วยตาแล้ว เหมือน เสียงมันน่ากลัวมากเลยนะ น่าจะความเร็วประมาณหกสิบกว่าเจ็ดสิบ มันเหมือนมันไหลๆเหมือนสเตอร์มันเล็กไปเพราะตอนแรกสเตอร์หลังเราใหญ่กว่านี้เหมือนมันจะลื่นกว่านี้ นี่แหละมันเหมือนมันหนักไปอะนะป่ะ เดี๋ยวต้องดูก่อน
จะอย่าทำไม่ได้ตอนนี้ติดโครง
ฮะ
จะอย่าติดโครง
จะใหญ่ก็ต้องพับโครงไอ้พับไอ้ตรงนี้เชื่อมที่พี่บอกอะเชื่อมถักไอ้ตรงด้านข้างใหม่ ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหา มาแล้ว วิ่งว่ะ คันเล็กๆแหละวิ่งจังวะ อุ้ย อุ้ย วิ่ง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  ไม่ทันเลย โอ้ย วิ่งขนาดนี้เชียวเลย โอ้ย ไม่ก็ไม่ไม่น่าจะถึงร้อยว่ะแต่เขาวิ่งอ่ะ
ใกล้เคียงแปดสิบเก้าสิบ
เอาไม่รู้อ่ะต้องลองอุ้ยแต่เสียงมันวิ่งน่ากลัวมากอ่ะ เท่าไหร่ดีล่ะ คิดว่าเท่าไหร่ดี กลับมาแล้วกลับมาแล้วกำลังวนกลับ เราคนดูเราก็สนุกกับคนขับไปด้วยนะจริงๆผมก็ขับไม่ค่อยได้แล้วนะ วิ่งวิ่งวิ่ง โหเสียงมานี่แบบน่ากลัว แต่จริงๆถ้าเพิ่มสเตอร์สักสักฟันหนึ่ง อันนี้มาใส่สามห้าอยู่ตอนแรกก่อนไล่ไล่สามแปด สามแปดมันเบาไป โหวิ่งอ่ะ
ยกกลางแล้วด้วย
โอ้โห มันจะแรงไปไหน วิ่งเขาละ
ร้อยกว่า
ร้อยกว่า
มาหกสิบกระแทกยกล้อเลยอ่ะ
กระแทกยกล้อเลยอ่ะ
เมื่อกี้อ่ะ
เห็นแล้ว โอ้ย แรงครับ เท่าไหร่เท่าไหร่ร้อยกว่าเลยเหรอ เอ้ยจะขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไปดูไปดูไปดู เจ้าของเขาอยากได้ร้อยกว่านะ เอาละ โอ้โหร้อยสิบสอง พูด อย่างนี้ถือว่าสุดของรุ่น โอ้ยแรงจริงแรงจริง ตายแล้วนะครับแบตยี่สิบเซลล์นะครับบอกก่อนนะอันนี้ยี่สิบเซลล์กล่องโวทอย อี เอ็ม หนึ่งร้อยนะครับจับมอเตอร์ก่อนมอเตอร์มีอุณหภูมิมาบอกตามตรง นะครับเพราะว่าซัดไปเต็มๆเหมือนกันมอเตอร์เป็นพันวัตต์กล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อย เอส นะครับไม่ใช่ เอส พี อ่ายังเป็นตัวรุ่นรุ่น S
ชอบเลยหกสิบกระแทกยกล้อ
อยู่ครับ เหรอหกสิบกระแทกยกล้อใช่ไหมมันยังได้อยู่แต่ว่าถือว่าโหลดมันหนักแล้วนะ ผมเลยบอกว่าไม่อยากจะให้ น้ำรับน้ำหนักเยอะกว่านี้แล้วก็นานกว่านี้เดี๋ยวผมจะไปเก็บตัวถังเก็บตัวสีใหม่นะครับเก็บรูปรูปรถใหม่รูปทรงอะไรใหม่ก็เรียบร้อยแล้วอ่าใครอยากเห็นรูปทรงอ่ะดูประมาณนี้เอาไว้เป็นตัวอย่าง เผื่อใครอยากทำเล่นนะครับ โช้คหลังไม่มีมีโช้คหน้าโช้คหน้าน้ำมันก็พอได้อยู่นะครับ งานเฟรมนี่มันทำในไทยอยู่แล้วนะครับ โอเคหูยร้อยสิบสอง แรงแรงแรงถือว่าแรงนะครับ ไปเราไปพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ โอ้ยร้อยสิบสอง อ้าวมาเลยจัดแล้วนะ โอ้ย ขยันจริง โหผมไปตั้งหลักไกลเกิน กลับมาได้แล้ว โอ้ยเฮ้ย โอ้ยโคตรโหด โคตรโหด โหดเกิน ยกล้อแซง โคตรโหดอ่ะ โอ้ โอ้โห โอ้ย